สวัสดีครับ วันนี้พามารู้จักอาหารเหนือที่หลายคนอาจจะไม่เคยทานมาก่อน เรียกว่าจิ้นนึ่งนะครับ ก็เป็น เหมือนเนื้อเปื่อยนะครับ แต่ว่ามาดูกันครับ
อันนี้เนื้ออะไรครับเนี่ย
เนื้อวัวจ้ะ เนื้อวัวเนื้อควายค่ะพี่
เนื้อวัวนึ่งเหรอครับ
จ้าแบบนึ่ง
ขายไง
ขีดละ60ค่ะ
ขีดละ60
จ้ะ
เอาขีดหนึ่งนะ
โอเคจัดไป
กินกับอะไรข้าวเหนียวเหรอ
น้ำพริกข่าข้าวเหนียวด้วยก็ด
อ๋อ
ี ข้าวเหนียวกินแล้วก็อิ่มเลย
นี่เป็นอะไรเนื้อน่อง
อันนี้เป็นริมขาค่ะ
อ๋อซี่ครับ
นี่สวย
ภาษาเหนือเขาเรียกว่าอะไรครับ
จิ้นนึ่ง
จิ้นนึ่งนะฮะ
เจ้าพันเกิงอ่ะ เกิงข้างนอกเนาะ
หั่นครับหั่น
อะไรจ๊ะคุณพี่ เจ้า60 บาทไอ้เข้าบอก ข้าวนึ่งเจ้า
ไม่เอาข้าวครับ นี่ครับก็เป็น จิ้นนึ่งนะครับนี่ฮะเห็นเป็นเนื้อขาวัวนะครับแล้วก็มันนึ่ง บางทีก็เป็นเนื้อควายนะครับ เนี่ย ทานกับก๋วยเตี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ครับทานกับข้าวอร่อยมากครับ นะครับจิ้นนึ่งครับทานกับข้าวหรือกับน้ำพริกข่านะครับจะเข้ากันมาก
ข้าวบวยก็ไม่หวานนะฮะ
ครับ นี่ครับถ้ามาทางเหนือก็ลองหาทานดูนะครับแต่ถ้ายังไม่ ไปถึงทางเหนือแถวตลาดตะกอผมเคยเห็นเขาขายเหมือนกันนะครับที่กรุงเทพครับผม จิ้นนึ่งครับ อยู่ที่ ตลาดประตูเชียงใหม่ครับผม